คนเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับที่จะมีคู่ที่ร่ำรวย แล้วก็จะมีคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำชูหลายท่านได้สอบถามมานะครับว่าหมอกฤษณ์อยากจะดูเป็นวันที่นะครับที่ไม่เอาวันจันทร์อังคารพุธไม่เอาราศีไม่เอาปีเกิดนะครับเอาล่ะวันนี้ผมจะมาคอนเฟิร์มให้นะครับว่าถ้าท่านเกิดในวันเหล่านี้นะครับท่านไม่ต้องกลัวเลยนะครับท่านมีโอกาสที่จะมีคู่ที่ร่ำรวย มีคู่ที่อุปถัมภ์บางคนบอกอุ้ยหมอกฤษณ์ไม่นะฉันก็เกิดในวันนี้เหมือนกันแต่สามีฉันไม่รวยเลยนะครับแล้วก็ไม่อุปถัมภ์เลยฉันต้องหาเลี้ยงขอให้คุณรู้ไว้เลยครับว่าในอนาคตคู่ของคุณคนนี้จะร่ำรวยและอุปถัมภ์คุณ ถ้าคุณคบไปยาวๆนะครับหรือดวงชะตาคุณจะได้เจอคู่ใหม่นะครับที่เป็นคู่ที่ร่ำรวยและก็อุปถัมภ์คุณ แต่ขอให้รู้ไว้ว่าปลายทางของคุณคุณจะได้คู่ร่ำรวยและคู่อุปถัมภ์อย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะครับผมฝากกำไลkritconfirmผมด้วยนะฮะซึ่งกำไลเนี้ยนะครับผมตั้งใจทำอย่างดีนะเพื่อทุกท่านได้สวมใส่ทั้งความสวยงาม ทั้งความมูที่อยู่ในนี้เนี่ยเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆผมบรรจุคาถา 11 บทไว้นะครับแล้วก็อักขระ 12 ราศีไว้เลยนะฮะเรียกได้ว่าใส่แล้วครบถ้วนเลยนะครับทั้งความสวยงามแล้วก็ทั้งสุดยอดสายมูรวมอยู่ในนี้นะฮะท่านใดสนใจนะฮะพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์นะครับหรือกดข้อความเลยนะฮะกดส่งข้อความนะครับแล้วก็ทักผมมาได้เลยว่าต้องการบูชากำไลตรงนี้ผมจะติดต่อกลับไปหาท่านครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับมาคอนเฟิร์มดวงชะตากันเลยดีกว่าครับสำหรับวันเกิดวันอะไรที่ตามหลักของเลขศาสตร์โหราศาสตร์แล้วนะครับจะมีโอกาสที่ได้คู่ร่ำรวย มีโอกาสที่จะมีคนอุปถัมภ์ในตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะจะมีด้วยกันอยู่หลายวันด้วยกันวันแรกเลยนะฮะขอแสดงความดีกับท่านที่เกิดในวันที่ 1 ด้วยครับวันที่ 1 นั้นเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นะครับคุณฟังให้ดีนอกจากสามีคุณนะครับจะมีทรัพย์แล้วในอนาคตเขายังกลัวคุณด้วยเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวปกครองต่อมาท่านที่เกิดในวันที่5ครับใครเกิดวันที่5นะครับสามีคุณเนี่ยนอกจากจะร่ำรวยแล้วเขายังเคารพคุณด้วยยังฟังคุณด้วยถึงแม้ปากจะไม่ดีก็ตามแต่ลึกๆเขาฟังคุณฮะว่าคุณค่อนข้างจะบ่นเก่งเหมือนกันแล้วก็อาจจะขี้รำคาญไปลักษณะนั้นนะคือเขาก็อาจจะรำคาญแต่เขาฟังแล้วเขาให้ความเคารพคุณต่อมาเลยฮะท่านที่เกิดในวันที่8ครับวันที่8นั้นต้องบอกว่าอาจจะต้องบู๊ต้องพูดทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยหน่อยนะครับแต่สุดท้ายสามีให้แฟนให้ช่วยเหลือดีเหลือเกินอันนี้ชัดเจนคอนเฟิร์มเลยทีเดียวนะครับส่วนท่านที่เกิดในวันที่9ครับวันที่9นี้นะครับเวลามีปัญหาอะไรในชีวิตอยากได้อะไรนะครับให้สวดคาถาเงินล้านขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้แต่กำไลkritconfirmก็ได้นะครับทุกท่านที่เกิดวันอะไรใส่กำไลkritconfirmได้เลยนะครับส่งเสริมหนุนนำให้ได้สิ่งดีๆมาแน่นอนนะครับต้องบอกนะครับว่าวันที่9นี่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่9เป็นวันที่ได้สามีร่ำรวยนะครับต่อมาท่านที่เกิดวันที่11ครับเป็นวันราชาโชคเลยเพราะฉะนั้นครับวันที่11ก็จะได้คู่ร่ำรวยและอุปถัมภ์นะครับต่อมาท่านที่เกิดวันที่14 15 19 21 24และ29นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง1 1 5 8 9 11 14 15 19 21 24 29 จะได้คู่ที่ร่ำรวย และจะมีคนอุปถัมภ์อย่างแน่นอนจริงๆ ถ้าที่เกิดในวันที่ 14 เนี่ยนะครับต้องบอกว่าสามีคุณอาจจะเป็นคนบ้าอำนาจหน่อย หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงหน่อย แต่ก็ต้องทนครับ ส่วนท่านที่เกิดวันที่ 15 นั้นสามีจะเป็นคนสาธารณะครับ คือจะให้เวลากับเพื่อนกับคนอื่นมากกว่าเรา หรือแคร์ญาติพี่น้องมากกว่าครอบครัวนะครับ ส่วนท่านใดที่เกิดที่ 19 ครับจะได้สามีนอกจากรวยอุปถัมภ์แต่เขาจะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ เป็นคนที่ไม่ค่อยบอกเล่าเรื่องราวปัญหาอะไรให้ฟัง เป็นคนวางแผนอะไรวางแผนไกลๆคิดลึก ส่วนท่านที่เกิดวันที่ 21 จะได้สามีที่ค่อนข้างจะใช้เงินเก่ง เวลาเงินมาหมดไปกับคนใกล้ตัวคนรอบข้าง ส่วนท่านที่เกิดในวันที่ 24 ครับจะได้สามีที่หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เก่งด้วย ส่วนท่านที่เกิดวันที่ 29 ครับท่านเองจะเป็นเหมือนนางพญาข่มสามีอย่างมากๆเลยทีเดียวครับ แต่ว่าสามีอาจจะค่อนข้างจะดิ้นเป็นปลาไหลนิดนึงนะ พูดจาอาจจะมีโกหกเล็กๆน้อยๆครับ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไร แต่รวมความแล้วครับทั้งหมดนี้นะครับตั้งแต่ 1 5 8 9 11 14 15 19 21 24 29 ถ้าท่านเกิดในวันนี้ ท่านจะได้คู่ที่ร่ำรวยและมีคนอุปถัมภ์อย่างแน่นอนคอนเฟิร์มครับ